พูดตรงๆนะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะโดนทัวลงแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอสอมอยอย่าเพิ่งทัวลงดิฉันนะคะดิฉันสนับสนุนเพราะว่าเข้าใจดีว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทํางานจริงจังนะคะแล้วก็เอาใจใส่คนในชุมชนจริงๆแต่เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆพักการเมืองนะคะก็พยายามที่จะเข้าไปใช้เครือข่ายอาสาต่างๆเหล่านี้เนี่ยในการ หวังผลทางการเมืองในการทำปฏิบัติการอะไรหลายๆอย่างนะคะคือดิฉันก็ไม่พูดแล้วกันว่าอะไรเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยก็ไม่ได้โง่นะคะเขาดูออกว่านักการเมืองเนี่ยใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยที่จริงๆแล้วมันเป็นงบประมาณจากภาครัฐเนี่ยในการทําอะไรแต่พูดตรงๆนะดิฉันว่ามันคือมันเป็นเหมือนเป็นแขนเป็นขานะคะให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยได้ไปทําปฏิบัติการอะไรบางอย่างซึ่ง คือดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะกับการเอางบประมาณของแผ่นดินเนี่ยไปทำเพื่อให้มัน,มนรล้วัตถุประสงค์ของบางพักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนั้นๆมันทุเรศค่ะภาพรวมนะคะในส่วนของเรื่องคะแนน CPI แล้วก็การตั้งงบประมาณในแผนบูรณาการปราปามทุจริตค่ะคือต้องบอกว่า ท่านนายกเนี่ยก็ได้มีการถแถลงนะคะเรื่องคะแนน CPI แล้วก็อันดับ CPI หรือว่าดัชนีการรับรู้คอร์รัปชันหรือว่าดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันเนี่ยเอาไว้ตอนก่อนที่เราจะถแถลงวาระหนึ่งกันด้วยซึ่งจริงแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าประเทศเราเนี่ยจะให้ความสําคัญกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะคะเพราะว่าเรามีงบป,ประมาณในแผนบูรณาการเนี่ยถึงเกือบเกือพันล้านนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยตัดออกไปไม่เยอะแต่ถ้าประธานคะ ดิฉันจะบอกองนี้ว่างบประมาณส่วนใหญ่เลยนะคะยอดคิดในแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยคืองบอบรมค่ะตั้งงบมาอบรมเสร็จแล้วก็ต้องตั้งงบงบมาวัดผลแต่ว่าสิ่งที่อบรมกันเนี่ยนะคะคือดิฉันก็ได้มีโอกาสคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่ทําเรื่องทุจริตต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยในประเทศไทยนะหลายคนเพราะว่าวาระหนึ่งดิฉันก็อภิปรายไปเขาเนี่ยบอกดิฉันว่า หลายๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นอ,อ,องค์กรแฮนด์ขออนุญ,ญาตที่เอ่ยนามนะคะหรือว่าอ,อ,องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันแอคเนี่ยคือเขาได้รับการเชิญให้ไปเป็นวิทยากรเนี่ยในการฝึกอบรมจาก หน่วยงานต่างๆของภาครัฐเนี่ยบ่อยมากนะคะปีหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ต่ำกว่า10ครั้งแล้วก็เป็นการอบรมแบบเดิมๆนะคะซึ่งถ้าไปดูแล้วเนี่ยมันก็คืองบประมาณที่ขอมาในแผนบูรณาการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนี่แหละแต่ถามว่าไอการอบรมแล้วก็การไอวัดผลแบบเดิมๆเนี่ยมันทาให้ดัชนีภาพลักษณ์คอร์รัปชันประเทศไทยเราดีขึ้นไหมหรือมันทําให้เรื่องการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเนี่ยมันดีขึ้นไหมดิฉันก็คิดว่า เราก็เห็นกันมาหลายปีแล้วนะคะว่ามันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยดังนั้นเนี่ยดิฉันก็อยากจะขอให้รัฐบาลนะวันนี้ท่านควรจะพิจรารณายกเลิกแผนบูรณาการต่อต้านธุริจคอร์รัปชันเหมือนแผนบูคมานาคมที่ท่านได้ยกเลิกไปะคะ่ะเพราะว่าเงินจำนวนมากในนี้เนี่ยนะคะถูกเอาไปใช้วัดในสิ่งที่มันวัดไม่ได้เรื่องต่อต้านธุริจคอร์รัปชันเนี่ยคือท่านให้คนไปจัดอบรม แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีการรับรู้หรือว่ามีความตระหนักเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมากแค่ไหนคือมันไม่มีใครตอบหรอกคะ่ะว่าตัวเองเนี่ยรับรู้นะคะหรือว่าออสนับสนุนเรื่องการคอร์รัปชันคือมันไม่มีใครพูดพูดความจริงะคะ่ะแล้วท่านก็เอาเงินพันล้านเนี่ยนะคะไปทําในเรื่องที่จริงๆแล้วมันก็วัดไม่ได้ซึ่ง มันไม่ใช่ว่าที่ดิฉันเสนอให้ยกเลิกแผนบูปปชหรือว่าแผนบูต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่สนับสนุนเรื่องการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันนะคะแต่เราเลิกใช้งบประมาณไปกับสิ่งที่มันสิ้นเปลืองแล้วก็การวัดผลที่มันวัดไม่ได้เถอะค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าท่านจะทําเรื่องนี้เนี่ยดิฉันเข้าใจดีว่ามันอาจจะลําบากนิดนึงนะคะเพราะว่าในยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย มันเขียนว่ามันจะต้องมีตัวชี้วัดที่เกี่ยวกับเรื่องเรื่องของอการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันดังนั้นเนี่ยคือท่านอาจจะต้องไปแก้ท่าในรัฐธรรมนูญด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็นงานใหญ่แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเชนคิดว่างบประมาณในส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะตัดออกไปได้ก่อนนะคะแล้วก็เอาเอาในส่วนอื่นเรื่องของการตั้งระบบในการเ,าเปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใสเนี่ยเข้ามาเป็นงบประมาณที่เป็นตัวชี้วัดเกี่ยวกับทุจริตคอร์รัปชันได้ซึ่ง สิ่งที่ทฉันอยากจะแนะนำนะคะให้รัฐบาลทำในเรื่องของการเ,าเพิ่มคะแนน CPI หรือว่าทำให้คะแนน CPI อันดับ CPI ของประเทศไทยหรือว่าภาพลักษณ์เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยดีขึ้นก็คือ3เรื่องนะคะพูดจนปากเปียกปากแฉะเดี๋ยวขอขอ,ขออนุญ,ญาตพูดอีกรอบหนึ่งนะเผื่อว่า,านั่งอยู่ตรงนี้แล้วเผื่อท่านลืมงนี่ฉันก็ย้ำแล้วกันนะคะกรมบัญชีกลางเนี่ย ควรที่จะเปิด API ในการที่ให้ภาคประชาสังคมเนี่ยเข้ามาเอาข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยไปวิเคราะห์ได้แล้วนะคะคือแล้วกรมบัญชีการเนี่ยไม่ต้องบอกว่าเปิดแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยภาคประชาสังคมเขาก็วอยส่งเสียงมาว่าเขาต้องไปเขียนโปรแกรมนะคะในการดึงข้อมูลเอาเองซึ่งมันก็ยากลําบากแล้วมันก็กระทบกับระบบของท่านเองด้วยเพราะว่าพอมีคนเขียนโปรแกรมเข้ามาดึงข้อมูลเนี่ยระบบท่านเองท่านก็บอกว่าระบบรวนถูกไหมดังนั้นก็เปิดไปเลยค่ะเปิดให้มันใช้ได้กันง่ายๆไปเลยแล้วก็ให้ภาคประชาสังคมเนี่ยได้เอาข้อมูลเหล่านี้นะคะไปวิเคราะห์มันจะได้มาช่วยนะคะดูว่าโครงการไหนเนี่ยที่มันส่อทุจริตหรือส่อประพฤติไม่ชอบ ต่อมาค่ะปปชเจ้าภาพแผนบูนะเจ้าภาพแผนบูต่อต้านทุรกิตคอร์รัปชันเปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้แต่บัญชีทรัพย์สินทุกวันนี้ยังเปิด90ับันอยู่คือเรนก็ไม่อยากถามนะว่าปปชเป็นอะไรเราก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าปปชเป็นอะไรแต่สิ่งที่รัฐบาลทำได้เนี่ย คือแน่นอนว่าเขาเป็อนองค์กรอิสระนะคะอาจจะออกนโยบายอะไรโดยตรงไม่ได้แต่ถ้าเขาไม่ทําตามนโยบายของท่านถ้าเขาไม่เปิดไม่เปิดเผยบัญชีทรัพย์สินเนี่ยให้มันดูได้ง่ายท่านก็บอกไปเลยว่าปีหน้าเนี่ยไอ้งบประมาณที่ตั้งมานะคะท่านจะตัดอะไรเขาไปาก็ขู่กันบ้างอะไรกันบ้างมันจะได้มันจะได้ทางานร่วมกันได้นะคะแล้วก็ต่อมาคือเอกสารในกรรบริการเนี่ยคือที่พิจารณากันเนี่ย ฉันก็ไม่เห็นว่ามันจะมีอันไหนที่มันน่าจะปกปิดนะคะฉันก็เสนอไปว่ากรรมธิการเนี่ยควรจะเปิดเผยเอกสารที่ไม่ได้ตีลับในกรรมธิการเนี่ยออกสู่สายตาประชาชนใครที่อยากจะเข้ามาดูก็เข้ามาโหลดแล้วก็เอาไปพิจารณา,ากันได้นะคะประชาชนเขาจะได้รู้สึกว่าเขาเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามาดูข้อมูลต่างๆในงบประมาณแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะโอ้โหเถียงกันจะเป็นจะตายนะในกรรมธิการก็คือเรื่องของการถ่ายทอดสด คืออา้อางนู่นอ้างนี้อ้างนั้นคือเอาง่ายๆว่าท่านไม่เอาอะเนาะคือมันก็เหตุผลนะร้อยแปดพันประการเดี๋ยวท่านประธานจะลุกมาโต้ดิฉันเรื่องนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คือเอาง่ายๆว่าคือท่านก็ไม่อยากให้มันถ่ายทอดสดอะด้วยเหตุผลร้อยแปดพันประการอะไรแต่ว่าดิฉันก็เสนอค่ะในเมื่อก็ท่านนายกแถลงเอาไว้ไงว่าอยากจะให้คะแนน CPI เนี่ยมันเพิ่มท่านก็ควรที่จะสนับสนุนนโยบายของนายกตัวเองนะคะถึงแม้ว่าเขา อาจจะต้องหลุดไปในเร็ววันนี้แต่ดิฉันเชื่อว่านายกคนถัดไปเดี๋ยวก็ต้องมา,าแถลงเรื่องนี้อยู่ดีเรื่องไอ้ดัชนีคะแนน CPI ที่อยากจะให้มันเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเลยที่มันควรจะทำเพราะมันมีกฎหมายอยู่แล้วก็คือเรื่องของทำอภิบาลข้อมูลกฎหมายเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี2562นรบอะพรบรัฐบาลดิจิตอลออกกฎหมายลูกปี6,4แต่ปีนี้6 8 6ปามาเข้าไปกี่ปีแล้วคะนะคะ 300หน่วยงานที่ต้องทำมาต้องทำธรรมภิบาลข้อมูลเนี่ยตอนนี้ทำเสร็จแค่ครึ่งเดียวค่ะคือประมาณ150ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยยังไม่ทำธรรมภิบาลข้อมูลคืออะไรคือการกำหนดว่าหน่วยงานเนี่ยต้องเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะคะเก็บในรูปแบบใดเก็บไปเพื่ออะไรและใครที่สามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้บ้าง พอท่านไม่ทำทำไม่ทำธรรมพิบาลข้อมูลเนี่ยประชาชนเวลาไปขอข้อมูลจากหน่วยงานเขาไม่รู้ค่ะว่าเขาสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลอะไรได้บ้างฉันยกตัวอย่างนะประกันสังคมเนี่ยที่ฉันพูดพูดปากจะฉีกถึงรูหูพูดว่าเปิดนะคะเปิดข้อมูลเปิดเผยโปร่งใสแต่ประชาชนไม่รู้ไงว่าต้องเปิดอะไรบ้างแล้วเวลาไปเถียงกับท่านท่านก็อ้างกฎหมายดังนั้นนะคะเรื่องนี้รัฐบาลควรที่จะทําให้เสร็จ อย่างเร่งด่วนคือเรื่องธรรมภิบาลข้อมูลมันจะช่วยในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลภาครัฐให้โปร่งใสได้ขึ้นอย่างมากนะคะทีคือเรื่องของอาสาอย่างในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเรามีอสอมอนะคะอสสคืออาสาสาธารณสุข และทีฉันพูดตรงๆนะพูดเรื่องนี้เดี๋ยวอาจจะโดนทัวลงแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอสอมอ,อย่าเพิ่งทัวลงดิฉันนะคะดิฉันสนับสนุนเพราะว่าเข้าใจดีว่าหลายๆคนเนี่ยก็ทํางานจริงจังนะคะแล้วก็เอาใจใส่คนในชุมชนจริงๆแต่เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆพักการเมืองนะคะก็พยายามที่จะเข้าไปใช้เครือข่ายอาสาต่างๆเหล่านี้เนี่ยในการ ทำหวังผลทางการเมืองในการทําปฏิบัติการอะไรหลายๆอย่างนะคะคือดิฉันก็ไม่พูดแล้วกันว่าอะไรเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านเนี่ยก็ไม่ได้งงนะคะเขาดูออกว่านักการเมืองเนี่ยใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยที่จริงๆแล้วมันเป็นงบประมาณจากภาครัฐเนี่ยในการทําอะไรแต่ใช่ค่ะพอใช้เครือข่ายอสอมอในการทําปฏิบัติการบางอย่างเนี่ยสำเร็จรุล่วงไปพอกระทรวงอื่นเห็นปุ๊บ ใครได้เข้าไปคุมใช่ไหมสาสุขจะได้คุมอสมได้คุมนู่นนี่นั่นเอาบ้างค่ะฉันเป็นกรรมธิการมาสองปีเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีการตั้งชื่อนะคะเป็นอาสาอาสาพมอสพมอาสา,พ,า,สาพัฒนากระทรวงกระทรวงพมนะคะอาสาพัฒนาสังคม,แล,มาาลแล้วก็มีอาสาดิจิตัลแล้วก็มีอาสาเกษตรกระทร,ระวงกรเกษตรนี่โอ้โหอาสาฉ่ำเพราะว่ามีเกือบทุกกรม กระทรวงดีต้นนี่ยังดีหน่อยนะคะมีมีแค่มีแค่กรมเดียวที่ตั้งแต่กระทรวงเกษตรเนี่ยมีอาสาทุกกรมอาสากระทรวงทรัพย์ยังมีเลยท่านประธานมีคือมีแทบทุกกระทรวงตอนนี้นะคะอาสาเพราะหลายๆคนก็คงเห็นแล้วว่านะคะการเรียกว่าการมีอาสาเนี่ยแล้วพอเข้าไปเป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยมันใช้ทำอะไรได้บ้างแต่ ดิฉันอยากให้รัฐบาลนะคะพิจารณาในการรวบรวมอาสาท่านเลือกเอาเลยค่ะว่าท่านจะเอากระทรวงไหนแล้วท่านก็ให้งบประมาณไปแค่กระทรวงเดียวก็พอเพราะต่อไปนะคะถ้าสาสุขทำได้ดิจิตอลทำไดออ้พัฒนาสังคมทำได้เดี๋ยวทุกกระทรวงมีอาสาหมดเลยค่ะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นภาระกับงบประมาณไงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ก็คือว่า อย่างอ,อสอมอในหลายๆพื้นที่เนี่ยก็คือเป็นออ,อพอมอด้วยก็คืออาสาพนาสังคมแล้วก็เป็นอาสาดิจิทัลแล้วก็เป็นอาสากระทรวงทรัพย์แล้วก็เป็นอาสา,า,ากระทรวงกรเกษตรคือคนเดียวเนี่ยดำรงตําแหน่งเยอะมากนะคะแล้วมันก็ทําให้มันไม่ฟังก์ชั่นอะไรสักอย่างเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเป็นอาสาเนี่ยคือท่านจะไปเรียกร้องอะไรกับเขามากก็ไม่ได้ถูกไหมมันยังไม่ได้มีการแบบตั้ง KPI ว่าจะวัดอะไรยังไงนะคะ แต่ว่าทุกกระทรวงตอนนี้คืออยากจะมีอาสาหมดเลยดังนั้นคือท่านเลือกเอาสักอันว่าท่านจะเอาอาสาอะไรและอาสาอย่างอื่นๆเนี่ยก็ไม่ต้องตั้งงบประมาณนะคะมาขอเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆกระทรวงเมื่อก่อนเนี่ยเป็นอาสาเฉยๆแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเริ่มแล้วอ่ะมี1เคสให้เท่านั้นเท่านี้มี2เคสให้เท่านั้นเท่านี้ต่อไปมันจะกลายเป็นอะไรมันก็จะกลายเป็นเงินเดือนค่ะแล้วมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่มันเลิกไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยคือท่านตัดไฟตั้งแต่ต้นลมอย่าปล่อยให้มันเป็นเหมือนนะคะแอปที่มีมากมายหลายพันแอปแล้วสุดท้ายก็คือใช้งบประมาณไปอย่างสิ้นเปลืองหรือว่าแพลตฟอร์มต่าง,ต,างต่างที่เป็นแพลตฟอร์มการเรียนรู้แล้วก็ตั้งงบประมาณทํากันมาอยู่นั่นะนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือ1คือสิ้นเปลืองงบประมาณซ้ำซ้อนสองก็คือว่ามันวัดผลอะไรไม่ได้3ก็คือพูดตรงๆงนะดิฉันว่ามัน คือมันเป็นเหมือนเป็นแขนเป็นขานะคะให้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงเนี่ยได้ไปทําปฏิบัติการอะไรบางอย่างซึ่งคือดิฉันไม่เห็นด้วยนะคะกับการเอางบประมาณของแผ่นดินเนี่ยไปทําเพื่อให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ของบางพักการเมืองที่เป็นรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงนั้นๆมันทุเลศค่ะนะคะดิฉันขอถอนเขาว่าทุเลศ แต่ดิฉันก็ไม่อยากให้ทำนะคะแล้วก็อยากให้รัฐบาลเนี่ยเออจริงจังกับเรื่องนี้ทีเราจะได้ไม่ต้องนส,สูญเสียงบประมาณไปกับการสิ้นเปลืองในการทําอะไรเหล่านี้ด้วยความเคารพนะพ่อแม่พี่น้องอาสาทั่วประเทศคือดิฉันเข้าใจว่าหลายๆคนได้ไประโยชน์จากตรงนี้นะคะจากเม็ดเงินตรงนี้แต่ดิฉันอยากจะชวนให้ทุกคนมองถึงภาพใหญ่นะคะของประเทศนี้แล้วก็มองถึงงบประมาณโดยรวมที่เราควรจะใช้ให้มันถูกต้องถูกจุดเพราะว่า จร,จริงๆคือเงินมันก็ไม่ได้น้อยนะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยเราควรจะจัดสรรไปในสิ่งที่มันเร่งด่วนจำกัดและมีจุดเด่นกว่านั่นคือไม่เคยคุยตโตโ้บวดทำงนานก็ไม่ชอบเอาหน้า